ป๊าป๊า โอ้ยลูกได้อะไรเครื่องดูดฝุ่นใหม่เหรอมันเปิดตรงไหนนี่อ๋อ โอ้ โอเคเปิดสิเปิดเปิดเปิด มันได้เครื่องดูดฝุ่นใหม่แบบไร้สาย อ๋อโอเค เก่งมากลูกโอเคเอาดูดฝุ่นช่วยมาม่าทำความสะอาด เอาเปิดมองได้ละมาม่าบลูเด้อ เขายังไงน่ะลูกมันเปิดตรงไหนนี่ ไปดิเด็อ๋อฮะเหมือนปืนเลยเนาะทำอย่างนั้นใช่ไหม คักคักคัก แพงคักเครื่องดูดฝุ่นอีหยังโอ้ยบ่ไหวนำ เอาก็ดูดสิลูกอย่าไปเล่นอย่างนั้นอ่ะโอเค มันคือสีเหลนคักนอนี่เนาะ เอาจับไปทำสิ ไอ้ซอยมามาเฮ็ดความสะอาด ไอ้เด็กเครื่องดูดฝุ่นไหม ไอ้อย่าไปไขมันเอาเฮ็ดจังซี่เอาขึ้นอย่างนี้
Eller
เอา โอ้ยนอ คือบ่นอ อ้ายเอ้ย ให้ความสะอาด เอาตูดไปไหม ตูดไปไหม ตูดไปไหมลูก อ๋อมันติดมันคาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Så där.
Vad gör du?
Nu.
Vad gör du? Vad den då?
Nu.
Inte ren, titta. Det är smutsigt. Kan du torka? Mm. Mm. Torka. ทำความสะอาด ทำความสะอาด
Ja,
นี่ล่ะลูก
det funkar det.
นี่ ด้วยนี่ไง นี่ไง อ่ะ เช็ดเช็ดเช็ดลูก ลูกใช้งานแล้วลูกต้องเช็ดมันด้วยนะ
Nu kan du söna.
อันนี้เช็ดนี่ด้วยนี่นี่ อันนี้ยังไม่สะอาดเลย
Den här.
โอเค เช็ด
Nu kan du söna.
อ่ะ อันนี้ไปเก็บก่อน อันนี้ไปเก็บ อันนี้ไปเก็บด้วย โอเค อ่ะ ทำความสะอาด
Ja. Nu fixar vi.
โอเค ดีมากลูกเก่งมาก
Nu
นี่ขี่ได้แล้วทีเนี้ย ขี่ได้แล้ว โอเค โอ้ย สีลมสนอนละลูกเอ้ย
Jo, nu kan
สิงซิ่งจักรยานมาแล้วนะคะเนี่ย
อ้าว มาหรือยัง ขึ้นมาหรือยัง ขี่ขึ้นโนนได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอเค เอ้า จักรยานใครเนี่ย เอาเข้าป่าทำไม ไม่ต้อง
Läte.